สวัสดีครับ ทา ทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินซอยจุอาหารสิงโตหลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่ง <laughs> มื้อนี้จัดเต็มเลยตับพี่น้องตับเนื้อสามสิบกีบอยู่ข้างใน เนื้ออยู่ข้างล่างสามชั้นได้บ่นี่ แรดิชบักเขือมะระบักพริก อ่าโหระพา หอมผักชีอยู่ข้างหลัง จัดไปครับพี่น้อง ลุยเลยแซ่บๆเหมือนกันครับก่อนที่ไปแซ่บพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ทา ทา channel เพจนำเลยครับเด้อ มาจวดเลยพี่น้องตับล้วนๆเลยมื้อนี้ตับหลายกว่าเนื้อพุ่นเด้อนี่ อย่างละครึ่งล่ะบอกง่ายๆเลย ขอโทษพี่น้องที่บ่กินดิบกินดายเด้อพี่น้องเด้อบ่กินเนื้อกินดิบอันนี้ผมเอาขี้เพี้ยใส่พร้อมเด้อนี่ขี้เพี้ยต้มเอา แก้ว อื้อ ขี้อีหลี <laughs> แซ่บเสือคือก่อนพี่น้องมามา สู้กันนะ กวมน้ำตั้งผลบ่ได้จะแตกซะ <laughs> เฮ้ยพี่น้อง จวดน้ำกันมามามา อาหารสิงโตอาหารสิงโต คันเอาม่านดำออก <coughs> มันก็สิเป็นสีจังซี่พี่น้อง มันแพง สามสิบกีบ พันตับ วับ ถิ่มลงไป สดขี้เพีย ตับพี่น้อง สามสิบกีบกับตับสดเอาเลยพี่น้องมา อืม หวานจ้วยๆมาละ <laughs> ไม่ค่อยถือกันกับผมเรื่องมาละ อืม มันเดินกินเทีย มันละ เนื้อมันนี่ได้เนื้อแบบขาวๆพี่น้อง เนื้อส่วนใดของมันเนี่ยมันออกสีขาวๆเห็นไหม อ้อห้องที่มันบ่ท่าน มันปาดก่อน ว่าสิเอาเนื้อตัวส่วนแดงๆ โอเค แกงเห็ดเผาะ ปาด <coughs> นี่คือตับพี่น้องมีแต่ตับล้วนเลยนะ อืมตอนเป็นไงนะ โอ้ อืม อืมเนื้อมันจะขาวๆอยู่ มันสดอยู่เลยพี่น้องมันเป็นเนื้อขาวๆ โอ้ อืมว่ะ มันซื้อมาเกือบกิโลแล้วรวมกัน สองร้อย สามสิบกีบ โอ้ <coughs> แค้น เห็นเนื้อข้างล่างพี่น้องบ่ แจ่ว ถ้าใส่ขี้เพี้ยมันก็สิแซ่บไปอีกแบบนึง เข้มข้น อืม ดำปิดเปรี้ยว โอ้ย อาหารสิงโตอีหลีตัวนี้ สดเดียว กินพวกหอมปากหอมคอ ว่ามันกินเอาเป็นเอาตายได้ไปหน่อย <laughs> จะบอกขอบอกพี่น้องก่อน อ่าคือแหล่คือดำแล้ว <laughs> ตัวจริงที่ละของแท้เด้อ อืม แซ่บเว้ยสามสิบกีบ พันเนื้อ โอ้โหคำบักไงเลย อืม โอ้ โอ้ เนื้อเป็นโลกินเบิดโอ้ งัวคักว่ะ อ้าว อืม เอาล่ะพี่น้องหอมปากหอมคอพี่น้องพี่น้องอันนี้เหลือก็สิไปลาบแบ่งพี่น้องกินน้ำห้องน้ำอย่างนี้แหละ พี่น้องว่าบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกบ่เอิ้นผมให้หมู่กินน้ำอยู่เด้อพี่น้องหลังหลังคลิปหลังเนาะก็แบ่งกันกิน <sighs> บ่ได้ว่ากัน มีหยังก็แบ่งกันกินแบ่งได้ก็แบ่งแบ่งบ่ได้ก็กินเบิด <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามคลิปนี้ขอโอกาส ลาไปก่อนสวัสดีครับผม มืดตื้อๆบ่บัด